อุ้ย วันนี้เราจะพาไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณนะคะตอนนี้ ตอนนี้เราจะ พาขึ้นไป ชั้นสามกันนะคะ คุณ อันนี้ชั้นอะไร ไม่ใช่อ่ะชั้นสามไม่ได้เป็นอย่างนี้
ใช่แล้วนี่แหละสาม
เอารูปมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะคุณ
เขาถ่ายข้างล่าง
ฮะ หมดเลย
อะไรมา
ไอ้ด้า
อยู่ตรงกลางอ่ะหนูอะ
เอามันไปแล้วแต่แป๊บนึง ใช่เหรอ
สามอันนี้ชั้นสี่
ใช่เหรอ
นี่ชั้นสี่
อ่าคุณชั้นสามมันไปอีกห้าสิบเมตร
เหรอ
ใช่เหรอ คุณไปดูดิไปดูก่อน
ไปดู
ไอ้ด้าไอ้ด้าเดินนำไปเลย เดินไปเลย เป็นไกด์ เอาเป็นไกด์ มันอีกชั้นหนึ่งเปล่า
นี่ตรงนี้
เออ อ่ะ ชั้นสามมันต้องเข้ามาตรงนี้อีก นี่เห็นไหม พี่จะไม่เชื่อบอกแล้วนี่ไง มันต้องเหมือนในรูป ชั้นสาม
ไม่มีพี่
คุณเอาคล้องเสื้อคุณหน่อย
เอาอีกแล้วจะคงมาทำไมเนี่ยเขาอุตส่าห์เอามาเอาทิ้งข้างล่างแล้ว
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะเดี๋ยวเราไปชั้นสี่กันต่อนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมชั้นสี่กันนะคะอุ้ยสวยงามอ่ะ ฉันไม่เคยมาเที่ยวน้ำตกนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชั้นสี่กันต่อนะคะ อ่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมชั้นสี่กันต่อนะคะ นี่มาดูป้าย อันนี้ชั้นสาม อันนี้ไปชั้นสี่ คุณ อันมา
เอาอีกแล้ว มันไอ้ที่มันก็มัน
คุณถึงชั้นสี่ยัง เอาก็เห็นก็นึกว่าชั้นสี่แล้ว
ได้ถ่าย
นี่ต้องรีบขึ้นไปห้ามได้ถ่าย
อ่า ตรงนี้ชั้นสี่นะคะ สวยงามมาก ไป ไปกันต่อ เราไปชั้นห้ากันต่อ
ต้องมาขอตอนกลางคืน
ทำไมอ่ะ
เราจะได้ออกมา
เราไปกันต่อ ชั้นห้า ดูซิว่าวันนี้จะพิชิตถึงชั้นเจ็ดไหม ตอนแรกเป้าหมายของเราคือ ชั้นห้าชั้นพอ เพราะเขาบอกว่า เจ็ดชั้นประมาณสองกิโลกว่านะคะ สองพันสองร้อยเมตร แล้ว เขาบอกว่า ขึ้นลง มันก็อาจจะค่ำ แต่ เราจะไปกันต่อจ้ะ น้ำสีเขียวมรกตนะคะ สีเขียวมรกตอุดมสมบูรณ์มาก อันนี้ชั้นห้าเหรอ น่าจะใช่ ใช่เปล่า หรือยังไม่ใช่ ไปกันต่อ
โพรงถ้ำเสือ โพรงถ้ำเสือ
อ๋อนี่ชั้นห้าไปอีกกี่ร้อยเมตร ตามมา ตามมาตามมาตามมา เอาบันไดหรือเอา
นี่เดินจ้ำจ้ำขึ้นไปเรื่อย เหมือนก็ไปเรื่อย
ปิดเลย อันนี้คือชั้นไหน
ไม่รู้ชั้นห้ายัง
จุด
มันน้ำป่ามันทำทางทำอะไรพังหมดเลยไงป้าย
อ๋อ
ด้วย
ไม่ต้องรอให้พี่ลงก่อน แต่ข้างบนก็สบายแล้ว ชั้นหกสามวัน ชั้นห้า เราไปชั้นหกกันต่อ เราลองเดินฝั่งไหน ทางนี้ เริ่มเปิดเสื้อแล้วนะครับ เอามอไซค์มาได้ไงอ่ะ ง่ายกว่านะมี่ว่า ชั้นเจ็ดชั้นเจ็ดชั้นเจ็ดสวรรค์ชั้นเจ็ด ถึงแล้ว
อ้าว ให้ให้พี่เข้ามาก่อนดิลูก
หนูหนูหนู เราต้องแบบ
ระวังลื่นลื่นมาก ครับ
ถึงแล้วชั้นเจ็ด นี่ไปที่ชั้นเจ็ด ถึงแล้ว
ตายดิคะ ลูก
ค่ะ
อุ้ย หนูอยากแช่เท้าอ่ะ
เนี่ยสวยสวย ไปสิไปสิ
ต้อง
โอ้ยแต่ว่าหนูก็ต้อง
ฟังเท้า
ดูดูความเป็น <laughs> ความเป็นพ่อ
อืม
เออ
ก็ต้องห้ามห้ามเอาเท้า
ลองไปทิ้งหลายปีแล้วนะ
โอ้ยค่อยเดินไปไอ้อินดี้อันคุณอย่าเดินเร็วดิ ลูกก็เดินเร็ว ค่อยเดิน โอ้ยโอ้ย
ไม่ได้หรอก
มานี่ไอ้ด้าเดินจับมือกับป๊าเดี๋ยวมีทำเอง เอา เอาไอ้ด้าเดินจับมือกับมือกับป๊า เอา เดินมาเอา
คานขึ้นแล้ว ไม่ ได้อยู่
ถ้าหนูเหนื่อยไอ้ด้าเป่าปากลูก